สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกคนค่ำคืนนี้นะคะ มาพบกับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น EP ที่ 25 กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูนำพระเครื่องพระเหรียญหลากหลายรายการเลยนะคะ มาไลฟ์ให้พี่พี่ FC รับชมกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเป็นรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 นะคะ มาเป็น หลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินปี 15 ออกสีทองทองเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่ 1 นะคะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ รายการนี้นะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ เหรียญพร้อมห่วงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นมหาเมตตาบารมีนะคะ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 36 นะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเป็นรายการที่ 2 หนูขอที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดประชุมราชลำลูกกาคลอง 6 นะคะ จังหวัดปทุมธานี เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 17 นะคะ รายการนี้นะคะ หลวงพ่อแดงหนูขอที่ 300 บาทค่ะ ขออภัยในความมือเลอะหมึกปากกานะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นสมเด็จวรคังนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วรคัง เลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆ สวยจริงๆค่ะ คนเลี่ยมนี่เก่งมากเลยนะคะกริบเลยนะคะ การเลี่ยมของเขา พระก็กริบค่ะ สวยมากเนื้อจัดมากนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ เป็นสมเด็จรายการที่ 4 นะคะ สวยมากค่ะพี่องค์นี้ไม่ปิดไม่ได้แล้วนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ เป็นรุ่นย้อนยุคเงินทองมานะคะ เป็นเหรียญปี 40 ค่ะ วัดสว่าง วัดสว่าง วัดสว่างทาสีนะคะ ชัดไหมเอ่ย รายการนี้นะคะ หนูขอที่150 บาทค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม วัดบางคลานนะคะ จังหวัดพิจิตรค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆองค์นี้ เก่าจัดเลยนะคะ เนื้อจัดด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอที่300 บาทพร้อมจัดส่งเลยค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นไม่ใช่รายการที่4นะคะ รายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะ เป็นเหรียญใบเสมานะคะ ปี2468นะคะ เก่านะคะ เก่ามากๆเลยนะคะ แต่ห่วงยังสมบูรณ์นะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆสวยๆ หนูขอที่300 บาทค่ะ เป็นเหรียญใบเสมารายการที่7นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้ เป็นเหรียญปี2497ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ เก่าจัดๆเลยนะคะ หลวงพ่อโอภาสีหนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆ เนื้อเดิมๆนะคะคราบฝุ่นคราบหิ้งติดอยู่นะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอพี่ๆ FC ที่300 บาทค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินรายการที่9นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่10ค่ะ เป็นพระอุปคุตนะคะ พระอุปคุตหลวงปู่หงส์นะคะ รายการนี้เชิดคอแบบนี้เลยนะคะ พระอุปคุตหนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นสมเด็จค่ะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แตกไม่อะไรเลยนะ นี่นะคะ เนื้อเขาดีๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ สมเด็จบางขุนพรหมหนูขอที่300 บาทค่ะ เป็นสมเด็จรายการที่11นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพิสมรค่ะพิสมรลงรักด้วยนะคะ เก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ใครนะคะสนใจ รายการนี้นะคะหนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มค่ะ เนื้อเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะคะ300 บาทเท่ากันค่ะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่ 15นะคะ ไม่แน่ใจ รายการที่13ค่ะเป็นหลวงพ่อเงินรายการที่13นะคะ ต่อโค้ดด้านล่างเลยค่ะชอช้างนะคะอาจารย์ชุ่มค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ เหรียญหลวงปู่ศรีปี19วัดหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะตาคีนครสวรรค์ค่ะ รายการนี้นะคะใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศรีมาปิดไปได้เลยนะคะรายการนี้หนูขอที่300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่15ค่ะ15นะคะมาเป็น สมเด็จตกกรุค่ะสมเด็จตกกรุบางขุนพรหมนะคะ สมัยก่อนนะคะทางวัดทางอะไรที่มีกรุนะคะเขาจะจัดให้ชาวบ้านนะคะเอาดินเหนียวนะคะไปขว้างพระนะคะ ขว้างพระที่อยู่ในกรุนะคะพี่ๆนี่นะคะคราบดินเหนียวคราบอะไรยังติดองค์พระมาอยู่เลยนะคะ แบบว่าสมัยก่อนนะคะเขาให้เอาดินเหนียวอะค่ะปาไปแล้วก็เกิดพระติดดินเหนียวแล้วร่วงลงมา พระก็จะเป็นของเจ้าของที่ เป็นเจ้าของดินเหนียวก้อนนั้นนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เลยนะคะว่าใครเป็นเจ้าของไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะคะพี่ๆแต่พระเก่าค่ะพระสวยด้วยนะคะรายการนี้ เป็นพระตกกรุค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300 บาทเท่านั้นค่ะ สวยจริงๆนะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะเป็น รายการที่16ค่ะเป็นพระรอดลำพูนนะคะ องค์น้อยๆแบบนี้เลยนะคะพระรอดลำพูน รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300 บาทค่ะเป็นพระรอดรายการที่16ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17เป็นสมเด็จขาโต๊ะค่ะ นี่ค่ะขาเป็นขาโต๊ะเลยนะคะพี่ๆเนื้อเดิมๆค่ะ รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300บาทค่ะเป็นสมเด็จรายการที่17นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18นะคะมาเป็น นางพญากุเก่านะคะจังหวัดพิษณุโลกค่ะเป็น พิมพ์เขาโค้งนะคะ นี่นะคะ เนื้อแปลกๆนะคะ รายการนี้นะคะนางพญาพิมพ์เขาโค้งหนูขอพี่ๆที่300บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะเป็นเหรียญปี18นะคะ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเผื่อพี่ FC ท่านใดนะคะไม่ทัน องค์แรกนะคะ แต่องค์แรกจะเป็นคนละแบบกับแบบนี้นะคะเผื่อพี่ FC ท่านใดไม่ทันองค์แรกมาเป็นปีองค์ที่2ได้นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็น รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20นะคะเป็น เหรียญหลวงปู่คร่ำค่ะ หลวงปู่คร่ำ วัดวังว่าจังหวัดระยองนะคะเป็นเหรียญทรัพย์แสนล้านค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะอยากมีเงินเป็นแสนเป็นล้านมาปิดองค์นี้ไปได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300บาทค่ะ หลวงพ่อคร่ำ ต่อไปเป็นรายการที่21นะคะ รายการที่21นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะคะ หลังกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะคะ เป็นเหรียญปี15นะคะ หลวงพ่อเงินปี15วัดบางคลานรายการนี้นะคะหนูขอพี่ๆ FC ที่300บาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น รายการที่22ค่ะ22นะคะมาเป็น วัดบางขุนพรหมเก่าๆเลยนะคะสมเด็จนั่นเองค่ะ สมเด็จองค์นี้เก่าๆนะคะเก่ามากเก่าจริงๆค่ะพี่ๆแต่เนื้อเขายังสวยอยู่นะคะ สมเด็จรายการนี้หนูขอที่300บาทค่ะเป็นสมเด็จรายการที่22นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็น เหมือนกันนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมเก่าค่ะ เทียบองค์กันให้ดูเลยนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนมาปิดองค์นั้นได้เลยนะคะ นี่นะคะ สมเด็จบางขุนพรหมเก่า เป็นรายการที่ 22เป็นรายการที่ 23 นะคะ เมื่อสักครู่นี้ 22 ค่ะ รายการที่ 23 นะคะ หนูขอที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นรายการที่ 24 ค่ะ มาเป็นตะกรุดเก่านะคะ ของ หลวงพ่อเต๋คงทองค่ะ เก่าจริงๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเต๋ รายการนี้นะคะ หนูขอที่ 1,500 บาทค่ะ นี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเต๋ รายการต่อไปนะคะ พี่ๆเป็นรายการปิดท้ายค่ะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็น พระบูชาค่ะ พี่ๆ FC จะเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เป็นพระบูชาค่ะ พระบูชาหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ เป็นพระบูชาหน้าตัก 4 นิ้วค่ะพี่ๆ นี่นะคะ องค์คาบเขียวๆขึ้นตามองค์เลยนะคะ ตาลปัตรมีครบทั้งสองด้านนะคะ เป็นคราบหิ้งนะคะ คราบฝุ่นคราบผงนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆรวมค่าจัดส่งด้วยนะคะ ค่าจัดส่งก็ ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ เพราะว่ารายการนี้มีน้ำหนักนะคะ ต้องใช้กล่องใหญ่ด้วยนะคะ ทางร้านเรานะคะ จัดแพ็คจัดส่งสินค้าให้อย่างดีค่ะ แพ็คบับเบิลห่อกระดาษทิชชู่ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าพระจะแตกหรือมีปัญหาเลยนะคะ พี่ๆทุกชิ้นนะคะที่ส่งไปถึงมือพี่ๆลูกค้านะคะ ตั้งใจแพ็คทุกองค์เลยค่ะ จะดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่นะคะพี่ๆด้านหลังค่ะ มีคราบฝุ่นนะคะคราบ หิ้งนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการปิดท้าย EP ที่ 25 ค่ะ หนูขอพี่ FC ที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ FC นำไปบูชาต่อได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ EP ที่ 25 ได้จบลงแล้วนะคะ หนูขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามากดติดตามช่องหนูนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ